ความบริสุทธิ์ เป็นสิ่งที่มนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ต่างมุ่งแสวงหากัน การศึกษาวิชาในทางพระพุทธศาสนานั้น เป็น เรื่องของการพัฒนาชีวิตให้บริสุทธิ์ จนกระทั่ง หมดสิ้นกิเลสอาสวะ ไปสู่อายตนะนิพพาน ซึ่งเป็นสิ่งที่มนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติ ศาสนา หรือเผ่าพันธุ์ใดก็ตาม ควรจะเปิดใจให้กว้าง เพื่อเข้ามาศึกษาหาความรู้ชนิดนี้ ได้วางความเชื่อดั้งเดิมไว้ชั่วคราว แล้วพิสูจน์ ให้รู้เห็นด้วยตนเอง อย่างนี้จึงจะเกิดประโยชน์สูงสุด เป็นประโยชน์ทั้งแก่ตนเองและชาวโลก การเริ่มต้นศึกษา โดยการฝึกฝนใจให้บริสุทธิ์หยุดนิ่ง เป็นอริยประเพณี ที่เหล่านักปราชญ์บัณฑิตทั้งหลาย ต่างก็สรรเสริญ เพราะจะเป็นก้าวสำคัญ ในการนำเราเข้าไปสู่การ รู้แจ้งเห็นจริงภายใน พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในนันทนสูตรว่า โสจติปุตเตหิปุตติมา โคมิโกโคหิตเถวโสจติ อุปทีหิ นรสะโสจนา นะหิโส โสจติ โยนิโรปธิ คนมีบุตร ย่อมเศร้าโศกเพราะบุตร คนมีโค ก็ย่อมเศร้าโศกเพราะโค กิเลสทั้งหลายนั่นแล เป็นเหตุ แห่งความเศร้าโศกของนรชน เพราะคนที่ไม่มีอุปธิ จึงไม่มีความเศร้าโศก ความเศร้าโศกที่เกิดขึ้น กับชีวิตของเรา หรือคนรอบข้าง สาเหตุส่วนใหญ่ เป็นเพราะการไปหลงยึดมั่นถือมั่น มากจนเกินไป ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของ เมื่อใจคิดเพียงแต่ว่า สิ่งนั้นเป็นของของเรา แล้วก็เข้าไปยึดมั่นถือมั่น ไม่อยากให้พลัดพรากไป เมื่อเกิดความพลัดพราก ก็เศร้าโศกเสียใจ สิ่งเหล่านี้เป็นโลกธรรมที่เกิดขึ้นเป็นปกติ มีการพลัดพราก เสื่อมจากลาภ เสื่อมจากยศตำแหน่ง ประสบกับความทุกข์ หรือถูกนินทาจากคนรอบข้าง ถ้าเราทำใจกับสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ ก็จะกลายเป็นความทุกข์ ความเศร้าโศกพิไรลำพันธ์ มีบุคคลอันเป็นที่รัก ก็ทุกข์เพราะบุคคลอันเป็นที่รัก มีสัตว์สิ่งของอันเป็นที่รัก ก็ทุกข์เพราะสิ่งเหล่านั้น ยิ่งรักยิ่งหวงแหนมากเท่าไหร่ ก็มีความทุกข์ใจ เพิ่มมากขึ้นเท่านั้น ถ้าหากไม่มีสิ่งเหล่านั้น ก็ไม่มีอะไรให้ต้องคอย เป็นห่วงเป็นใย ใจก็ปลอดโปร่งเบาสบาย สะอาด เกลี้ยงเกลา จะได้เอาเวลาไปใช้สร้างบุญบารมีกันได้เต็มที่ เหมือนคุณยายอาจารย์มหารัตน อุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ที่ท่านทำเป็นแบบอย่าง ให้พวกเราได้เห็น ว่าการประพฤติพรหมจรรย์ ใช้ชีวิตอยู่อย่างสงบสุข สันโดษ เป็นชีวิตที่มีอิสระเสรี เพราะไม่ต้องมีห่วงมีกังวล ไม่ต้องเสียเวลาไปเอาใจใคร จะได้เอาเวลาที่มีอยู่อย่างจำกัดในโลกนี้ มาดูแลใจของตัวเอง รักษาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ เมื่อไม่ไปยึดติด ในคนสัตว์สิ่งของนอกตัว ใจก็จะกลับเข้ามาสู่ภายใน ตรงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เพราะฉะนั้น ตลอดชีวิตของคุณยาย ท่าน อยู่กับธรรมะตลอดเวลา อยู่กับความบริสุทธิ์ แม้จะพบกับผู้คนที่ไม่เข้าใจมาว่าร้ายท่าน หรือกล่าวยกย่องสรรเสริญ ท่านก็ไม่ยินดียินร้าย ใจของท่านปักแน่นอยู่ในกลางธรรมกาย ไม่มีกระเพื่อมเลย เมื่อคุณยายท่านทำได้อย่างนี้ ท่านก็อยากให้ลูกศิษย์ ที่มาประพฤติปฏิบัติธรรมกับท่าน ได้สร้างบารมีกันไปได้ตลอดรอดฟัง โดยไม่ต้องไปอยู่ครองเรือนให้เสียเวลา จะได้เอาเวลามาสร้างบารมีกันได้เต็มที่ ยายจึงปลูกฝัง ให้ลูกศิษย์ที่ยังเป็นโสดอยู่ ให้รักในการ ประพฤติพรหมจรรย์ สมัยที่อยู่วัดปากน้ำภาษีเจริญนะจ๊ะ หลวงพ่อยังจำได้ ตอนเย็นๆระหว่างที่นั่งปฏิบัติธรรมกันอยู่ เวลาคุณยายสอนธรรมะ ท่านก็จะคอยให้กำลังใจไปด้วย เรื่องที่คุยกันนั้นก็วนเวียนอยู่ แต่เรื่องของบุญกุศล เรื่องการสร้างบารมี หรือไม่ก็เป็นเรื่องของภพนี้ภพหน้า ส่วนเรื่องการประพฤติพรหมจรรย์ คุณยายก็จะหมั่นพูดสรรเสริญ ถึงคุณของการประพฤติพรหมจรรย์ให้ฟังบ่อยๆว่าชีวิตพรหมจรรย์นั้น เหมือนนกน้อยในอากาศ ที่มันมีแต่ปีก มีแต่หาง จะไปไหนมาไหนก็สะดวกสบาย เป็นอิสระเสรี ถ้าเราประพฤติพรหมจรรย์ เราจะทำอะไรก็เป็นอิสระ มีเงินร้อยบาท ก็ใช้ได้ทั้งร้อย ถ้าหากมีครอบครัว แต่ยังไม่มีลูก เงินร้อยบาทก็ใช้ได้ห้าสิบบาท ถ้ามีลูกหนึ่งคน เหลือยี่สิบห้าบาท ถ้ามีสองคน เหลือสิบสองบาทห้าสิบสตางค์ ถ้าสามคนก็ลำบากแล้ว ลูก ตอนเล็กๆก็น่ารักดี แต่พอโตขึ้นจะดื้อหรือไม่เราก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้น อยู่คนเดียวน่ะสบายกว่า มีความสุขมากกว่า ถึงเวลา เราก็ได้สร้างบารมีอย่างเต็มที่ อย่างมีความสุข ไม่ต้องไปเสียเวลาเป็นห่วงกังวลใคร คุณยายท่านมักจะพูดกับหลวงพ่อว่า อย่ามีความลับกับยายนะ มีอะไรก็ให้เล่าให้ยายฟัง ยายจะได้ช่วยเหลือ ยายน่ะเหมือนพ่อเหมือนแม่ของคุณ แต่ที่แตกต่างจากพ่อแม่ของคุณก็คือ พ่อแม่ของคุณ จะมองแต่ประโยชน์ในปัจจุบันนี้ แต่ยายมองประโยชน์ในอนาคตด้วย เป็นห่วงคุณ ข้ามภพข้ามชาติ ยายกลัวว่าคุณตายแล้วจะไปตกนรก เดี๋ยวก็ไม่ได้เจอยาย ไม่ได้เจอหลวงพ่อวัดปากน้ำ ไม่ได้เจอวิชาธรรมกาย ยายจึงเป็นห่วง เพราะฉะนั้น มีอะไรก็อย่าปิดบังยาย หลวงพ่อได้ฟังคุณยายเช่นนั้น ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ก็ไม่เคยปิดบังคุณยายเลย มีเรื่องอะไรเป็นต้องเล่าให้ท่านฟังหมดทุกเรื่อง ถ้าทำอะไรผิดพลาดมา คุณยายท่านก็จะแนะนำ ชี้ให้เห็นถึงโทษ ที่จะเกิดขึ้นตามมา ท่านสอนแต่ละครั้ง ไม่ใช่ชี้ให้เห็นเฉพาะ ผลที่จะเกิดขึ้น ในปัจจุบันนี้เท่านั้นนะจ๊ะ แต่สอนกันข้ามภพข้ามชาติทีเดียว คุณยายจะคอยประคับประคอง ให้หลวงพ่ออยู่ในเส้นทางธรรม เส้นทางแห่งการประพฤติพรหมจรรย์นี้ ตลอดเวลา เพราะฉะนั้น พอถึงวาระ วันคล้ายวันเกิดของคุณยาย หลวงพ่อก็ได้มอบของขวัญ ที่มีค่าที่สุดในชีวิตแด่คุณยาย นั่นก็คือ การกล่าวสัจวาจา อธิษฐานขอประพฤติพรหมจรรย์ จนตลอดชีวิตกับท่าน ซึ่งคุณยายก็รับฟังด้วยความปีติเบิกบาน และภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ภายหลังทำให้มี ลูกศิษย์หลายๆคน ต่างก็ชักชวนกันมาประพฤติพรหมจรรย์ เพื่อจะได้สร้างบารมี ติดตามคุณยายและหมู่คณะ ไปทุกภพทุกชาติ เนื่องจากคุณยายของเรา ท่านได้รับมอบหมายจากหลวงพ่อวัดปากน้ำ ให้สอนธรรมะต่อไป ด้วยความเคารพ ต่อครูบาอาจารย์ ท่านก็ตั้งใจสอนสมาธิ อยู่ที่วัดปากน้ำ เพื่อรวบรวมผู้มีบุญ ที่จะมาสร้างบารมี การรวบรวมคนของคุณยาย ท่านทำสองอย่าง คือ อย่างที่หนึ่ง ท่านตั้งใจสอนสมาธิ อย่างเอาจริงเอาจัง เพราะแต่เดิมนั้น ส่วนใหญ่ท่านจะเข้าไปอยู่ใน โรงงานทำวิชา เพื่อทำงานที่แท้จริง คืองานขจัดกิเลสอาสวะ กลางวันก็นั่งรวดเดียวหกชั่วโมง กลางคืนก็นั่งอีกหกชั่วโมง วันๆท่านไม่ค่อยได้พูดกับใคร ใจมุ่งกับ เรื่องของวิชาอย่างเดียว แต่หลังจากที่หลวงพ่อวัดปากน้ำมรณภาพไปแล้ว ท่านก็นั่งธรรมะไปด้วย สอนไปด้วย ท่านสอนธรรมะอยู่ที่บ้านธรรมประสิทธิ์ ถึงเวลาเป็นนั่ง คนจะมามากน้อยเพียงใด ท่านก็นำนั่ง และท่านก็ตั้งใจสอน คือตั้งแต่เช้ามืดตีสี่ ท่านจะนั่งธรรมะ เพื่อตัวเอง จนกระทั่งถึงเวลารับประทานอาหารเช้า พอสายหน่อย ประมาณแปดโมงครึ่ง ท่านก็เริ่มนั่งอีก แต่การนั่งครั้งนี้ ท่านนั่งเพื่อสอน ถ้ามีแขกไปใครมา ไม่ว่าจะมาด้วยเรื่องอะไรก็ตาม ท่านจะมีคำพูดอยู่คำหนึ่ง คือ ถ้าไม่รีบร้อนนัก เรื่องอื่นเอาไว้ก่อน นั่งให้ใจใสๆ แล้วค่อยมาคุยกัน ตอนแรกๆบางคนก็จะรู้สึกอึดอัด แต่ก็จนใจต้องทำตามทุกคน หลวงพ่อไปแรกๆ ท่านก็ให้นั่งสมาธิก่อนเหมือนกัน ยังไม่ได้พูดคุยซักถามอะไรมากมาย ในสมัยนั้น ลูกศิษย์ที่มาหาคุณยายเนี่ย ส่วนมากเป็นผู้ใหญ่มีครอบครัว บางคนก็อยู่ในวัยทำงาน เหตุที่มาหาคุณยาย ก็เพราะลูกหลานเจ็บไข้ได้ป่วย เข้าโรงพยาบาลกี่แห่งกี่แห่งก็รักษาไม่หาย หรือบางคนลูกหาย สามีหาย ภริยาหาย ไม่รู้จะไปตามที่ไหนก็มาหาคุณยาย บางพวกคิดถึงผู้ล่วงลับไปแล้ว อยากจะทำบุญไปให้ ก็มาหาคุณยาย ให้ช่วยคุมบุญ เอาบุญไปให้ เพราะฉะนั้นพอมาถึงคุณยายกลัวว่ามาแล้ว จะไม่ได้อะไรกลับไป ท่านจึงให้นั่งสมาธิก่อน เรื่องอื่นเอาไว้ทีหลัง มันนั่งสมาธิให้ใจใสๆเสียก่อน เพราะฉะนั้นจึงไม่มีใครนะปฏิเสธคุณยาย ท่านอาศัยประสบการณ์ที่ได้ฝึกมามากนำนั่ง แล้วก็คุมบุญให้เขา ปรากฏว่าบางพวกที่มีพื้นฐานใจดี เคยอบรมกับหลวงพ่อวัดปากน้ำมาบ้างแล้ว พอนั่งสมาธิใจก็สว่างขึ้นมาในวันนั้นเลย ได้เข้าถึงแสงสว่าง ได้ความสงบ รู้สึกติดใจ จึงมาหาคุณยายบ่อยๆ แล้วชักชวนหมู่ญาติพรรคพวกเพื่อนฝูงมาอีก อีกห้านาทีสิบนาที ก่อนจะเลิกนั่งสมาธิ คุณยายท่านก็จะอบรม โดยหลับตาพูด ท่านเห็นอะไรในใจก็หยิบเรื่องนั้นขึ้นมาพูด การเตือนสติในขณะที่นั่งสมาธิกันเต็มที่แล้ว เป็นการเตือนที่ได้ผล เพราะทุกคนมีจิตใจ นุ่มนวล ละเอียดอ่อน พร้อมจะรับฟังคำแนะนำ ตักเตือนทุกสิ่งทุกอย่าง นี่คือการฝึกคน ของคุณยายนะจ๊ะ เพราะฉะนั้น การประพฤติพรหมจรรย์ จึงเป็นสิ่งจำเป็น ในการทำความบริสุทธิ์ให้เกิดขึ้น และจะได้แนะนำให้ผู้อื่นบริสุทธิ์ตาม จนกระทั่ง รื้อสัตว์ขนสัตว์ไปสู่ฝั่งนิพพาน คุณยายท่านพูดว่า ความทุกข์ของชาวโลกและจักรวาลนั้น เป็นภาระอันยิ่งใหญ่ ที่อยู่ในความ รับ ผิดชอบ ของนักสร้างบารมีทุกคน ที่มีเป้าหมายจะไปให้ถึงที่สุดแห่งธรรม เพราะฉะนั้น พวกเรา ลูกหลานยายผู้เป็นนักสร้างบารมี ถ้าใครอยากจะเพิ่มเติมความบริสุทธิ์ เพิ่มเติมเนกขัมมะบารมี ก็ให้รักษาศีล ทำกายวาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ แล้วก็หมั่นฝึกฝนใจให้หยุดนิ่ง ให้ได้ตลอดเวลา เหมือนอย่างคุณยายของเรานะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ลูกๆทุกคน ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงาน และสิ่งที่พึงปรารถนา ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ มีสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่อง เอาไว้ ใช้สร้างบารมี อย่างไม่รู้จักหมดจากสิ้น ให้ครอบครัว อยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ธรรมอันใดที่หลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญ และคุณยายอาจารย์ มหารัตน อุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ท่านได้บรรลุ ขอให้ลูกทุกคนได้บรรลุธรรมนั้นด้วย ให้ได้สร้างบารมีติดตามคุณยายและหมู่คณะ ไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม จงทุกท่าน เทอญ